เป็นลักษณะของการถอยรับนะฮะอย่างเช่น ตัวไทยคมเนี่ยถ้าถอยรับได้ก็ถอยรับที่ระดับ สัก สิบเอ็ดบาทห้าสิบ แล้วกัน นะครับ ตัวของหุ้น ตัว ที ที บี ถ้าถอยรับบาทตอนนี้บาทแปดสิบเจ็ดตังค์ก็บาทแปดสิบห้าตังค์บาทแปดสิบตังค์นะฮะ ที แคป ก็ถอยรับสักประมาณ สี่สิบแปดบาทห้าสิบ ดูจุดโลเลย นะ สี่สิบแปดบาทห้าสิบ ว่าจะเอาอยู่ไหมแล้วก็ ซี เอส จี นะถอยรับที่บริเวณ สองบาทสิบสตางค์แล้วกันนะนี่สองบาทยี่สิบแปดจริงๆแล้วสองบาทยี่สิบก็เป็นการถอยรับ ส่วนเซ็ต นะที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะฮะเป็นตัวจุดรับนะไปดูอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ของงาน research คือ J-Park J-Park นั้นราคาหกบาทยี่สิบนะครับถอยรับที่หกบาทแล้วกัน นะแล้วแนวต้านที่ระดับหกบาทแปดสิบนะหกบาทแปดสิบถึงหกบาทแปดสิบห้านะเป็นจุดทดสอบนะอันนี้คือตัวหุ้นในงาน research นะครับงาน research ออกงาน ซี เอส จี ว่าราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ นะเชิงกลยุทธ์ ให้ราคาไว้ที่สองบาทสี่สิบคาดการว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสสี่ นะหกเจ็ดเนี่ยนะจะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็ จะปรับเท่ากับสองร้อยหกสิบเก้าล้านบาทฮะ ลดลงไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือลดลงไป สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ Q ต่อ Q แปลกนะฮะในแง่ของโรงพยาบาลนะช่วงนี้ เป็นลักษณะอ่อนตัวอ่อนตามปัจจัยตามฤดูกาลอ๋อเขาบอกว่าเป็นตามฤดูกาลนะครับ และยังสามารถเติบโตได้แต่ยังสามารถเติบโตได้ นะครับจากการเติบโตของผู้ป่วยและ ผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก นะครับ ในขณะที่รายได้จากการบริหารโรงพยาบาลลดลงรายได้จากการไม่ต่อสัญญา บริหารโรงพยาบาลเมืองพัทยาอ๋อเขาไม่ไป รักษาที่เมืองพัทยาตั้งแต่ตุลาคมหกเจ็ด ด้านอัตรากำไรขั้นต้นจะดีขึ้นเล็กน้อยมาอยู่ที่ระดับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีก่อนที่ ยี่สิบห้าจุดหก โอเค ในข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเมืองพัทยานี่เป็นเมืองใหญ่นะฮะ แต่ ซี เอส จี เนี่ยได้ ลด การต่อสัญญาบริหาร นะฮะได้ลดต่อสัญญาบริหารก็โอเคครับอันนั้นก็เป็นยังคงแนะนำซื้อแม้ว่าปรับลดราคาตามเหมาะสมลงมา ก่อนที่ สามบาทห้าสิบ ต่อหุ้น ลงมาให้เหมาะสมกับปีนี้คือ สามบาท นะสามบาทก็หกตังค์ ด้วยวิธี Discount Cash Flow นะ ดี ซี เอฟ Discount Cash Flow เนื่องจากแนวโน้มของรายได้ บางโรงพยาบาลที่อาจจะเติบโตน้อยกว่าที่คาดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ รวมถึงรายได้หายไปจากการไม่ต่อสัญญาบริหารโรงพยาบาลเมืองพัทยา อีกทั้งมีการปรับเพิ่มมูลค่าเบต้าเนื่องจาก เดิมที่ ศูนย์จุดเจ็ด เป็น ศูนย์จุดแปด มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากตลาดและราคาหุ้นเริ่มมีความผันผวนสูงมากขึ้นนะครับ มีความผันผวนมากขึ้นเบต้ามันเลยสูงขึ้น นะครับ แนวรับ ให้สองบาทสิบตังค์ นะแนวต้านโปรด ไม่ควรต่ำกว่าระดับ นี้ลงมานะครับ แล้วแนวต้านที่ระดับสองบาทห้าสิบตังค์อันนี้คือ ซี เอส จี งานวิเคราะห์ออกมานะครับ โอเคครับกลับไปดู ออกจากตรงนี้ไปดูที่ตลาดกันสักนิดหนึ่งไปดูต่างประเทศกันสักนิดก่อน นะครับ ไปดูต่างประเทศสักนิดก่อน แชร์ไปดูที่ต่างประเทศ อันนี้คือต่างประเทศฮะ ต่างประเทศวันนี้เนี่ยไม่ค่อยสวยฮะต่างประเทศวันนี้เป็นลักษณะของการปรับตัวลง นะครับ ในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะของการอ่อนตัวนะครับ เดี๋ยวโอเค ที ยู ที สอง มาแล้วฮะ วันนี้เนี่ยตัว ออสเตรเลียไม่เปิดนะไม่มีข้อมูล นะฮ่องกงนั้นบวกมาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครับ ในตัวเศรษฐามสิงคโปร์ลบสาม ในตัวกัวลาลัมเปอร์ลบสี่ ในตัวเซี่ยงไฮ้บวกแปดบวกเก้า นะครับในตัว ฟิลิปปินส์ลบไปสามสิบ ญี่ปุ่นลบไปสองร้อยสามสิบสอง นะครับ ขณะนี้ราคาน้ำมันโลกเนี่ยนะตัวเบนซ์เองลงมาเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญ นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ลงมาเจ็ดสิบสี่เหรียญอย่างที่กลับเรียนนะเพื่อนนักลงทุนต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง นะครับระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับ ทางด้านตัวราคาน้ำมันโลกนะครับที่มีลักษณะอ่อนตัวในขณะที่ทอง สองเจ็ดหกหนึ่งนะครับสองเจ็ดหกหนึ่ง ค่าบอลติกค่าระวางเรือก็อ่อนตัวนะครับตอนนี้ การค้าโลกหยุดนะคงด้วยเหตุผลหลายเรื่องนะเรื่อง seasoning ที่ผ่านไป เรื่องคุณทรัมป์ที่เข้ามาคงจะมองให้ชัดเจนมากขึ้น ตลาดหุ้นในยุโรปเอง ใน ดัคเองลบไปสิบหกจุดครับในลอนดอน นั้น ลบไปหกสิบสองจุดนะครับในฝรั่งเศสบวกไปสามสิบห้าในอิตาลีบวกแปดสิบเจ็ดก็ตลาด แกว่งในทิศทางขาลงซะมากกว่า นะครับเพราะว่า ญี่ปุ่นลง นะครับ ในขณะที่ตัวตลาดในเอเชียโดยสภาพใหญ่ ก็มีที่จีน กับฮ่องกงเท่านั้นเองที่บวกนะครับตลาดหุ้นไทยนั้นใน SET High Dividend พวกที่จ่าย Dividend ได้รับความสนใจ หนึ่งหนึ่งห้าสี่จุดสองแปด บวกไป สอง จุด นะครับในตลาดใหม่บวกไป หนึ่ง จุดนะครับโอเคไปดูตลาดใหญ่กันครับไปดูตลาดทั้งหมด ดูกราฟกันนะ ตัวหุ้นตัวแรกนะฮะโอ้ ตัวหุ้นตัวแรกเป็นหุ้น อี เอ อี เอ นั้นหลังจากที่เพิ่มทุนนะครับเพิ่มทุนในอาทิตย์ที่ผ่านมา วันนี้ อี เอ มาเล่นที่สามบาทสามสิบ สามบาทสี่สิบ นะครับเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่สองเป็นหุ้น ใน อี เอ ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Slow Sto อยู่ระดับ สามสิบเจ็ด อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบเก้า เอ่อยังคงเดินได้ต่อนะครับแนวต้าน ระดับสามบาทสี่สิบเนี่ยมีแนวต้านสีขาว moving average ใน ยี่สิบห้า วัน สามบาทห้าสิบ อยู่เป็นแนวต้าน ตัวที่สองเป็นเดลต้าครับ ฝุ่นเยอะมากเลยนะฮะ ฝุ่นเยอะมาก เดลต้านั้นเป็นลักษณะของการอ่อนตัวฮะทรายอ่อนตัวเห็นได้ชัดเจนนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทเนี่ยหักหัวลง Slow Sto หักหัวลง อาร์ เอส ไอ หักหัวลง Slow Sto ลงมาอยู่ที่ระดับ สี่สิบสอง คงเล่นบริเวณ ผมว่าร้อยจุด low ที่เคยต่ำ ที่ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบหก สามสิบห้า สามสิบหก เนี่ยคงจะเป็นจุดที่ คงจะต้องเจอ ระหว่างเดลต้าเนี่ยนะฮะเพราะดูเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคหลายตัวเป็นลักษณะอ่อนตัว วันนี้ลงมาที่ สี่บาทห้าสิบตังค์นะลงมาสี่บาทห้าสิบตังค์นะจากวันก่อนปิดอยู่ที่ บาทหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาท ขณะนี้เทรดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์ลงมาสี่บาทห้าสิบตังค์ ตัวที่สองเป็นหุ้นบำรุงราษฎร์ โอ้วันนี้บำรุงราษฎร์ลงหนักลงเจ็ดบาทเลยฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทลงไปเจ็ดบาทนะลงไป สามเปอร์เซ็นต์ ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับลงไปค่อนข้างเยอะต้องรอ rebound แล้วมั้ง นะฮะ rebound รอบนี้เนี่ย rebound รอบที่แล้วไม่เกินสองบาทเท่าไหร่ สองบาท ห้าตังค์ รอบอาทิตย์ที่แล้ว rebound อยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทมากที่สุด นะฮะ ตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับก็เป็นลักษณะอ่อนตัว slow sto อยู่ระดับสิบแปดนะฮะ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่แปดต่ำมากแหละ สามารถต่ำได้อีกไหมก็สามารถต่ำได้แต่คงต่ำไม่ได้เยอะแล้วฮะโลมันค่อนข้างน้อยละ แต่ไฮก็ การกลับคืนก็ลำบากเหมือนกันนะฮะเป็นเพราะว่า ไม่สามารถทำจุดไฮใหม่ได้ นะขึ้นไปที่ระดับหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทก็อ่อนตัวแล้วนะครับแบงก์กรุงเทพครับ ออกผลการงานมาดีนะครับออกผลการงานมาดีแล้วก็ราคาหุ้นสามารถยังยังยังสู้ได้อยู่ แต่เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกำลังต่อสู้กันนะ เอ่อ slow sto อยู่ระดับห้าสิบ เอ่อยืนอยู่กลางๆ อาร์ เอส ไอ อยู่ห้าสิบสาม ราคาหุ้นเนี่ยมาทดสอบจุดรับที่บริเวณ เอ่อ moving average ใน ยี่สิบห้า วัน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท สิบแปด ตังค์ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาท ห้าสิบ ตังค์ หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาท ห้าสิบ ตังค์ จุดไฮตัวบนเนี่ย เมื่อรอบสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทห้าสิบ แล้วก็อ่อนตัวลงมาสองวันตอนนี้มายืนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทมาหาจุดรับแล้วก็พยายามสู้ฮะตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทห้าสิบตังค์อยู่ปตท.ครับ ราคาน้ำมันโลกเป็นลักษณะอ่อนตัวนะครับราคาน้ำมันโลกเป็นลักษณะอ่อนตัวอย่างที่คุณทำเรียนให้ทราบ นะครับว่าราคาของคุณทำเนี่ย ท่านจะได้เอาราคาน้ำมันลง นะครับลงไปอีกสอง นะฮะลงไปอีกสองเหรียญ นะครับ ความหมายคือ มันทำให้ทุกตลาด เริ่มมีความระมัดระวังสำหรับตัวค่าการกลั่น ค่าน้ำมัน นะที่มีลักษณะอ่อนตัว ในแง่ของปตท.เองเนี่ยราคาที่ สามสิบบาทเจ็ดสิบห้า เนี่ย ตรง moving average ในแง่เทคนิค moving average อยู่ที่ระดับ สี่สิบห้า อยู่กลางๆในขณะที่ตัวของ อาร์ เอส ไอ อยู่ระดับ สี่สิบสอง นะครับ ก็ เหมือนกับ พยายามสู้ จุดต่ำที่อาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยจุดต่ำสุดนั้นอยู่ที่ระดับ สามสิบบาทห้าสิบสตางค์ อ่ะสามสิบบาทลงมา สามสิบบาทห้าสิบสตางค์กลับ สามสิบบาทห้าสิบสตางค์กลับลองดูฮะรอบนี้ สามสิบบาทห้าสิบสตางค์จะรับอยู่ไหม ราคาต่ำสุดนั้นอยู่ที่ สามสิบบาท นะครับในแง่ของตัวปตท.แคลคอม เดลต้าลงวันนี้แคลคอมก็ลงเหมือนกัน นะครับแคลคอมนั้นลงมาที่ เอ่อ ซี ซี อี ที ลงมายืนอยู่ที่ระดับ แปดบาทหกสิบสตางค์ นะ แปดบาทหกสิบสตางค์ จุดโลถ้าจะพูดถึงจุดโลจุดรับอยู่ที่ระดับ เจ็ดบาทแปดสิบสี่ตังค์ เจ็ดบาทแปดสิบสี่ตังค์ฮะ นะเป็นจุดรับที่สำคัญของตัว แคลคอม นะลองดูว่าแคลคอมจะ ลงมาถึงระดับเจ็ดบาทตอนนี้แปดบาทหกสิบนะฮะ ถ้าจะลงมาที่เจ็ดบาทแปดสิบสี่เนี่ยต้องหายไปแปดสิบตังค์ เนี่ยแปดสิบตังค์ นะก็ลองดูฮะว่าจะลงไปถึงหรือเปล่า นะครับในแง่ของตัว แคลคอม นะครับ ตัวต่อไปนั้นเป็นตัวของ ซี พี โอ ก็โอเคฮะยืนสู้ได้ตอนนี้ตรุษจีนนะฮะ ยอดซื้อน่าจะมีเพิ่มมากขึ้นได้ล่ะ แล้วราคาหุ้นก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าแพงมากห้าสิบห้าบาทห้าสิบตังค์เป็นราคาที่น่าสนใจ แต่คงเล่นเล่นเก็งกำไรระยะสั้นมากกว่า นะครับห้าสิบห้าบาทห้าสิบตังค์ นะครับจุดรับที่สำคัญในรอบที่ผ่านมาจุดโลต่ำสุดนั้นจะยืนอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสี่บาท นะครับห้าสิบสี่บาทสโลโตขณะนี้อยู่ห้าสิบเอ็ดบาทครับแล้วก็ ไอ เอส ไอ อยู่สี่สิบสี่ก็เหมือนกลางๆนะฮะจะสังเกตว่าวันนี้เนี่ย ผมเองก็เหนื่อยอ่ะอืมเหมือนตัวเองเหนื่อยๆนะฮะและตลาดก็เหนื่อยๆเหมือนกัน นะเหมือนกับ กำลังต่อสู้กำลังแข่งขันกำลังมีความคิด ขึ้นก็ไม่ขึ้นขึ้นก็ขึ้นไม่ได้มากลงก็ลงไม่ได้ แต่มีบางตัวลงเยอะ อี เอ ขึ้นเยอะ อี เอ ขึ้นเยอะนะบำรุงราษฎร์ลงเยอะนะลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดบาทห้าสิบตังค์ นะครับตัวต่อไปเป็นตัวของ เอ่อ บี ที เอส คงมีข่าวเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งใน บี ที เอส ราคาหุ้นกระชากขึ้นมาหกบาทยี่สิบตังค์สูงสุดหกบาทสามสิบห้าตอนนี้เล่นอยู่หกบาทยี่สิบตังค์สโลโตอยู่เจ็ดสิบสาม เอ่อไปต่อได้อ่าถ้าเป็นตามเนี้ยหกบาทยี่สิบเนี่ย นะครับที่สโลโตเจ็ดสิบสาม ไอ เอส ไอ หกสิบเนี่ยคงไม่เกินเจ็ดบาท นะให้ไปเลยจะเจ็ดบาทเจ็ดบาทนี่ค่อนข้างสูงแล้วนะให้ใน บี ที เอส ครับก็ถือต่อฮะใครมีถือต่อไม่ซื้อเพิ่ม นะ พี่เทพ อันนี้เป็นข่าวเรื่องปัจจัยพื้นฐาน นะปัจจัยพื้นฐานทางคุณทำ ราคาหุ้นอยู่หนึ่งสองหนึ่งฮะหาจุดรับเอาข้างล่าง จุดโลต่ำสุดเนี่ยรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาหนึ่งร้อยยี่สิบฮะ แต่เคยต่ำสุดมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาท นะฮะลองดูว่าหนึ่งร้อยยี่สิบจะเอาอยู่ไหมตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์นะฮะลบไปบาทห้าสิบตังค์ เอ โอ ที ครับ เมื่อวานนี้เอ้ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเล่นสู้กันที่ระดับห้าสิบเจ็ดบาทตลอด วันนี้เปิดตลาดเช้าเนี่ยมาเอาเล่นโลเลยฮะห้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าตอนนี้ห้าสิบหกบาท นะหลุดลงมาสโลโตอยู่ระดับยี่สิบเจ็ดฮะเอ่อ ไอ เอส ไอ อยู่สามสิบสามก็เป็นลักษณะอ่อนตัวโลต่ำสุด ในรอบสองอาทิตย์นะฮะจะอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ นะครับ เอ่อเผื่อไว้เผื่อเหลือเผื่อขาด ที่ ยู แอล เอฟ ก็สู้ระหว่างหกสิบบาทยี่สิบห้าตังค์เนี่ยฮะ ยังคงสู้อยู่หกบาทยี่สิบห้าตังค์เนี่ย <laughs> สโลโตอยู่หกหกอะ อาร์ เอส ไอ อยู่ห้าสอง ราคากลางๆจริงนะฮะไปก็ไม่ได้นะลงก็ไม่ลงนะ หกสิบบาทห้าสิบตังค์ถือฮะ นะครับถูกครับ เหมือนกัน <laughs> สุดยอดเลยอ่ะทูยังขยับขึ้นได้แต่ทูนี่ ต้องพูดตามตรงนะฮะ ระมัดระวังหน่อยแล้วกัน นะครับเพราะทูนั้นมีสโลโตอยู่ระดับเจ็ดสิบแล้วนะครับเล่นเก็งกำไรไปแล้วกันครับขึ้นไปสิบสองบาทกว่า ผมผมรบกวนให้ให้ระมัดระวังสิบเอ็ดบาทเก้าสิบครับไม่ซื้อเพิ่มนะครับไม่ซื้อเพิ่มอย่าซื้อเพิ่มเลย นะฮะเดี๋ยวติดซะนะครับ เคแบง เมื่อ ผมย้อนไป เอาเอา เคแบง ก่อนแล้วกัน เคแบง เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทโอเคฮะราคาก็ ก็อ่อนตัวอย่างเงี้ยนะครับราคาก็อ่อนตัวอย่างเงี้ย นะครับก็ยืนได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทรับอีกทีหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผมกำลังคิดถึงสถานการณ์อย่างนี้ฮะเพื่อนนักลงทุนครับมีเวลานี่ สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีผม แชร์ในเรื่องนี้กันดีกว่านะฮะ เอ่อเมื่อสมัยตอนที่เป็นโควิดนะโควิดนะถ้าในสมัยโควิดเนี่ยดัชนีตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะ โควิดนี่ย้อนหลังไปสักกี่ปีเอ่ย โควิดเนี่ยย้อนหลังไปสักปีสองศูนย์สองศูนย์ กสิกรไทยเนี่ยยืนอยู่ที่ระดับกสิกรไทยลงนะฮะลงมาจากระดับราคาสองร้อยบาท แล้วลงมายืนอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบเจ็ดบาท ตอนที่เป็นโควิดเนี่ยตั้งแต่หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะฮะหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่ง หนึ่งไม่ฮะสองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์หนึ่งเก้า สองศูนย์สองศูนย์เนี่ยเราเข้าใจว่าจะเป็นเรื่องของโควิดสองศูนย์สองศูนย์เนี่ย เอาห้าสี่สามไปบวก สองพันห้าร้อยห้าสี่สาม สองพันห้าร้อย ห้าสี่สาม หกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสามนะสองพันห้าร้อยหกสิบสามตอนนี้เราอยู่ที่สองพันห้าร้อยหกสิบแปดย้อนหลังไปประมาณห้าปี ตอนที่เป็นโควิดเนี่ยพวกเรากลัวกันว่าชีวิตเราจะมีความรอดไหม เพราะโควิดมันระบาดเยอะมาก เราต้องไปเที่ยวฉีดยาเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่ ทุกชีวิตเนี่ยบอกว่าเออขอให้มีชีวิตรอดนะ มาวันหนึ่งแล้วมันคงจะดีขึ้น ตลาดหุ้นก็ลงเอาลงเอานะอย่างเส้นเด็กเนี่ยลงจาก ในแง่ของตัวเส้นเด็กนะฮะ เส้นเด็กเนี่ย ลงจากระดับราคา เนี่ยในตัวเซ็ตเองเนี่ยลงจาก หนึ่งพันเก้าร้อย จุด หนึ่งพันแปดร้อย จุด แปดร้อยห้าสิบ จุด ลงมาเหลืออยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุด นะผมฝากไว้ว่าอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย จุด เราทุกทรมานมากนะฮะ จาก สิบแปด เนี่ยนะเราทุกทรมานทุกทรมานอยู่สองเรื่องคือหนึ่งเรื่องจะตกงานไหม จะตกงานไหม จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมามากไหม เอ่อ ชีวิตเราจะอยู่รอดได้หรือเปล่า แล้วพอผ่านที่โควิดมาเนี่ยดัชนีก็ขึ้นมาจาก หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จุดครับ ขึ้นมาทดสอบนะฮะการทดสอบที่สูงสุดเนี่ยมายืนอยู่ที่ระดับ สองพันยี่สิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด หรือปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด แต่ชีวิตทุกคนอยู่รอดหมด มาถึงวันนี้เนี่ยบางท่านได้สูญเสียไป บางท่านยังอยู่รอดอยู่ บางท่านยังได้เจอกันอยู่ บางท่านได้ออกจากงานแล้ว บางท่านได้เกษียณ บางท่านได้กลับไปอยู่บ้าน บางท่านได้ได้เกษียณตอนอายุ หกสิบ ปี เพราะปีที่มีเรื่องมีราวเนี่ยก็คงอายุประมาณสัก ห้าสิบห้า ห้าสิบหกละ มาถึงวันนี้เนี่ยได้เกษียณได้ออกมาอยู่บ้านได้มาอะไรก็แล้วแต่ มาวันนี้ จนวันที่คุณทรัมป์มา แล้วเศรษฐกิจโลก มีการเลือกตั้งใหม่ มีคุณทรัมป์เกิดขึ้น แต่เราบอกว่าชีวิตเรากำลังจะแย่ ผมว่า มีบทบาท เบื้องหลังเมื่อโควิดครับ วันนี้คงต้องลาเพื่อนนักลงทุนไปครับ ใจเย็นครับ ตลาดหุ้นต้องใจเย็น นะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ